สวัสดีทุกท่านนะครับผมเจอกันในคลิปนี้ เดี๋ยวแอดจะพามาหาหลักร้อยนะครับ หลังจากที่ทำ10หน่วยบนจับคู่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเหลือหลักร้อยนะครับ คลิปต่อไปก็จะสรุปกันนะครับ แอดได้จับมาตั้งเรียงไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำไว้ดูแล้ว ในสูตร หลักร้อยบนชน 6 สูตรนะครับ ในชุดนี้นะครับแอดจะทำเป็น 2 ชุด ถ้ามันได้หลายตัวก็จะหาชุดมาตัดนะครับ ก็เลย ได้ทำไว้ชุดนี้มันก็ได้เด่นอยู่ที่ 3 ตัว 4 ตัวนะครับ ในแอดที่เราทำไว้เรามาดูก่อนนะครับว่าจะได้ตัวไหนบ้างนะ หลักร้อยบนนะครับ 6 สูตรนะชน 6 สูตรงวดประจำวันที่ 1 เดือน 9 66 4 สูตรนี้นะครับ <coughs> แอดได้ทำ ไว้ 6 สูตรนะครับ แต่ 4 สูตรที่ จุดไว้นี้นะครับที่ mark ไว้นี้ก็คือสูตรที่เข้าในงวดที่ผ่านมานั่นเองนะครับ <coughs> แต่ถ้าเกิดว่าเอา 4 สูตรนี้นะครับสูตร 4 สูตรนี้ถ้าเอาชนกันนะครับ ก็จะได้ชนกันอยู่ที่ 3 ตัวนะครับ ก็คือ ได้ที่ 0 2 6 นะครับ ถ้า4สูตรนี้นะ 4 สูตรนี้ ถ้าชน 4 สูตรนี้ได้ที่ 0 2 6 นะที่เด่นนะครับผม แต่ถ้าเกิดชนกันที่ 6 สูตร ก็จะได้เด่นนะครับ ได้เด่นอยู่ที่ 2 นะครับ 2 ชน 6 สูตร แล้วก็ 6 ชน 5 สูตร แล้วก็จะมี 8 นะครับ 5 สูตร แล้วก็ 0 5 สูตร แต่ก็เอามาเรียงไว้นี้ก็คือให้เด่นไปที่ 2 นะครับ 6 สูตรนะครับ ชนกันครบ 6 สูตรก็คือ 2 ตัวเดียวก็คือให้เด่นไปที่ 2 นะครับ ชนที่ 6 สูตรเนาะ แล้วก็รองก็จะเป็น 6 ชน 5 สูตรนะครับ แล้วทีนี้เห็นตรงนี้จะมีรองอีกตัวหนึ่งก็คือ 0 ก็คือตรงนี้ก็คือเอามารองอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นรอง 2 ตัวนะครับที่ 6 แล้วก็ 0 8 นี้นะครับชน 5 สูตร แต่ก็ชนดับเยอะนะครับ ชนดับที่ 3 สูตรเนาะก็เลยตัดออกไปนะครับ ให้เป็น 3 ตัวก็แล้วกัน เด่นตัวหนึ่งรอง 2 ตัวนะครับ เด่นที่ 2 รอง 6 แล้วก็ 0 นะครับผม ที่ชนกันแบบนี้เนาะบางท่านที่เคยดูหลายงวดแล้วหลายคลิปแล้วก็คงจะเข้าใจว่า ปากกาสีแดงนี้นะครับ แทนค่าหลัก ร้อยบนนะครับจาก0ถึง9เนาะข้างล่างนี้0ถึง9นี้ได้ชนกันที่กี่สูตรไอ้ก็มาเรียงไว้นี่อันไหนเยอะกว่าใกล้เคียง 6 หรือว่าเท่ามี 6 อย่างเงี้ยก็เอาให้เป็นเลขเด่นนะครับผม แอดก็เลยได้นะครับ เด่นหลักร้อยบนในชุดนี้นะชุดใหญ่นี้ ชุด 7 ตัวนี้นะครับ ได้เด่นอยู่ที่ 2 รอง 6 แล้วก็ 0 นะครับ ซึ่งมันก็ไปชนกันพอดีกับ4สูตรนี้นะครับ อันนี้ 0 2 6 นะ อันนี้ 2 6 0 นะครับ แล้วทีนี้แอดก็เลย มีอีกสูตรหนึ่งนะครับจะทำไว้หลายสูตรหลายสูตรเลยก็เลยยกอีกมาให้ดูอีกชุดหนึ่งนะครับ อีกชุดหนึ่ง ก็จะเป็นชุดนี้จะเป็น แบบ คำนวณให้ดูด้วยนะครับก็คือนี่นะครับ ร้อยบนชน3สูตร อันนี้จะเป็นสูตรที่1สูตรที่2ที่3ก็คืออันนี้คือสูตรของเขานะครับเราไปดู แนวทางการเดินของเขานะครับชนกันที่กี่ตัวบ้างนะครับแล้วเขาเดินมายังไงนะครับ ก็คือ ชุดนี้นะครับ ร้อยบนชน3สูตร ผลลัพธ์จากการคำนวณนะครับสูตรที่1ได้เลข5ตัวสูตรที่2นะครับได้เลข4ตัวสูตรที่3ได้เลข5ตัวนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ตรงที่ชนกันนะครับเลขที่ชนกันฝั่งนี้ก็จะเป็นผลรางวัลที่ออกนะครับ มาดูกันคร่าวๆเนาะ สูตรที่1นะครับ2 3 5 8 9นะครับผลลัพธ์จากการคำนวณได้ดังนี้นะครับสูตรที่2ได้9 0 2 4สูตรที่3 9 2 3 6 8นะครับ3สูตรนี้ก็ได้ชนกันอยู่ที่2และก็9นะครับก็คือ2 2 2ตรงนี้นะครับ3ไม่มีนะครับมีแค่2สูตรนะอันไหนชน2สูตรเราไม่เอาเนาะเพราะว่าเราชนกันที่3สูตรก็ต้องเอาอันที่มันตรงกัน3สูตรนะครับผม9 9 9นะครับก็เลยมาวางไว้ตรงนี้แบบลักษณะนี้นะครับคือตัวที่ชนกัน ผลรางวัลงวดถัดมานะครับเลขออกที่903นะครับ9ตัวนี้นะครับผม ก็เข้าในตำแหน่งของ หลักร้อยบนนะ งวดถัดมาชนที่2และก็5ชน2ตัวนะครับ ผลรางวัลออกที่272นะครับ2เข้าหลักร้อยถูกต้องนะครับงวดถัดมาชนที่8แล้วก็4ผลรางวัลออก872 8ก็เข้าหลักร้อยนะครับ ก็ถูกต้องนะ งวดถัดมาชนกันตัวเดียวนะครับ6 6 6นะ7มี2 3มี2อะไรอย่างนี้ไม่เอานะครับเอาเฉพาะชนที่3ตัวเนาะ ผลรางวัลออก605นะครับ6ก็เข้าหลักร้อยนะครับก็ถูกต้องนะ งวดถัดมาชนกัน2ตัวชนที่5แล้วก็7ผลรางวัลออกที่530 5เข้าหลักร้อยนะครับผม ก็ถูกต้องไปนะครับ งวดถัดมาชนกันที่9แล้วก็4ผลรางวัลออกที่453นะครับ4ก็เข้าหลักร้อยนะถูกต้อง แล้วงวดที่ผ่านมานะครับผม สูตรที่1คำนวณได้0 1 3 6 7สูตรที่2 4 5 7 9สูตรที่3 8 1 2 5 7นะครับ3สูตรนี้นะครับชนกันที่7ตัวเดียว ผลรางวัลก็ออกที่782นะครับ7ก็เข้าหลักร้อยนะถูกต้องไปนะครับผมถ้าเกิดว่าแนวทางเขาเดินในลักษณะเดียวกันนี้นะครับ ก็ เราก็อาจจะเห็นนะครับหลักร้อยบนที่เป็น อยู่ในชุดที่เราทำได้นี้นะครับผม อันนี้แอดก็ได้บวกไว้แล้วได้ดังนี้นะครับแล้วเราไปดูวิธีคำนวณกันนะครับสูตรที่1แล้วก็สูตรที่2ที่3นะครับนี่นะครับผม ร้อยบนชน3สูตร สูตรที่1นะครับใช้หลักแสนนะครับบวกด้วย หน่วยข้อ1 3ครั้งนะครับได้เท่าไหร่บวก4คงที่แล้วค่อยเอามาตั้งนะครับผม ทำกันเลยนะ แสนนะครับ ก็คือ4บวกหน่วยข้อ1ก็คือ1นะครับ3ครั้งก็จะเป็น4บวก3ได้7 7บวก4ก็จะได้1นะครับผมเอา1มาตั้งก่อนนะ1นับเรียงไปก่อนนะก็จะเป็น2และบวกได้2คงที่ ก็จะได้4นะครับแล้วบวกด้วย3คงที่ ก็จะได้7แล้วเพิ่มไปอีก1ก็จะเป็น8นะครับก็จะได้หลักร้อยบนในสูตรที่1อยู่ที่1 2 4 7 8ส่วนสูตรที่2นะครับ ใช้10หน่วยล่างบวกกันได้เท่าไหร่บวก3คงที่นะครับก็จะได้อยู่ที่19 10จะแป๊บหนึ่งนะครับ ครับผมโทษทีนะครับเมื่อกี้ ขัดจังหวะนิดหน่อย ใช้10ล่างนะครับ10ล่างอย่างเดียวนะครับ10ล่างบวกด้วย3คงที่นะครับ ก็คือ6นั่นเอง10ล่างบวกด้วย3คงที่ก็จะได้9นะครับ9ไล่ไปก่อน0นะครับ แล้วบวกที่2คงที่ ก็จะได้2แล้วบวก2คงที่ ก็จะได้4นะครับสูตรที่2นี้นะครับก็จะได้หลักร้อยบนอยู่ที่9024แล้วสูตรที่3นะครับ ใช้10บน บวก10ครั้งที่1นะครับ10คอ1หน่วยคอ1 2ครั้งนะครับแล้วก็หน่วยคอ2แล้วก็ร้อยคอ4 3ครั้งได้เท่าไหร่บวก5คงที่นะ ก็จะได้อยู่ที่8บวก3ได้1นะครับ1บวก2เป็น3 3บวก9เป็น2 2บวก1ก็เป็น3 3บวก5ก็จะได้8นะครับ8บวก3ก็จะได้1นะครับแล้วเลื่อนไปอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น2แล้วบวกด้วย3คงที่ ก็จะได้ 5 บวกด้วย 2 คงที่ ก็จะได้ 7 นะครับผม ทั้ง 3 สูตรนี้ เราก็ได้คำนวณเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม สูตรที่ 1 1 2 4 7 8 สูตรที่ 2 9 0 2 4 สูตรที่ 3 8 1 2 5 7 นะครับ ก็เลยเอามาเรียงตรงนี้นะครับ สูตรที่ 1 1 2 4 7 8 สูตรที่ 2 9 0 2 4 สูตรที่ 3 8 1 2 5 7 มาดูกันที่ว่ามีตัวไหนที่ชนกันบ้างนะครับ 1 มี 2 ตัวไม่เอานะครับ ชน 2 สูตรไม่เอา 2 2 2 ชน 3 สูตร 4 4 2 สูตร 7 7 2 สูตร 8 8 2 สูตรไม่เอานะครับ งวดนี้นะครับงวดที่จะถึงนี้นะครับ คาดว่านะ ก็คือได้หลักร้อยตัวเดียวอยู่ที่ 2 นะครับผม จะมาให้เห็นไหมนะครับ ร้อยบน นะร้อยบนชน 3 สูตร ผลลัพธ์จากการคำนวณ ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ 3 สูตรนี้ชนกันที่ 2 ตัวเดียวนะครับ เขาจะเดิน ต่อไหมเหมือนกับที่เขาเคยเดินผ่านมา ถ้าเขาเดินต่อนะครับ เราก็จะใช้ 2 ตัวนี้ นะครับ ให้เน้นไปที่ 2 เนาะ จากที่นะครับจากที่ ไหนเอ่ย นี่นะครับ จากที่ได้ทำในชุดใหญ่นะครับร้อยบนชน 6 สูตร ในสูตรแรกชุดแรกนั้นนะครับ ก็เด่นไปที่ 2 เหมือนกันนะ เด่นไปที่ 2 รอง 6 และก็ 0 แต่ถ้าเกิดจะตัดอีกตัวหนึ่งก็ตัดได้นะครับ ผมแอดมีสูตรมาฝากนะ สูตรดับหลักร้อยนะ ถ้าเกิดใครชอบแบบ เลขดับเนาะ ถ้าเกิดใครไม่ชอบนะครับ ถ้าเกิดว่า ขัดก็มองผ่านนะครับ <coughs> สูตรดับหลักร้อยบนนะครับ เดินระยะยาวเหมือนกันนะ ใช้ร้อยบนบวกหน่วยบน <coughs> บวกหนึ่งคงที่นะครับ ได้เท่าไหร่ได้ตัวเดียววางเลยนะ7บวก2ได้9 9บวก1ได้10ก็คือ0ดับร้อยบน0นะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับในนี้ มี6และ2และ0เราก็ตัด0ออกไป ก็จะเหลือ 2 และก็ 6 เป็นหลักร้อยบน ในงวดประจำวันที่ 1 เดือน 9 66 นี้นะครับผม 2 แล้วก็ 6 นะครับ ในชุดนั้นได้ 2 ตัวเดียว เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดใครจะนำไปเล่นก็นี่เลยนะครับ เด่นไปที่ 2 รอง 6 นะครับ ฝากไว้พิจารณาอีกคลิปหนึ่งนะครับ อีกชุดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เด่นหลักร้อยบน นี่เลยนะครับผม ร้อยบนนะ ชน 3 สูตร เด่นไปที่ 2 แล้วจับมารวมกันเลยกับชุดนั้นนะครับ ก็จะได้เด่น 2 นะครับ รองที่ 6 ฝากไว้พิจารณานะครับ ผมชอบก็ค่อยนำไปใช้เนาะ ถ้าไม่ชอบก็มองข้ามผ่านไปหรือเก็บไว้ดูเปรียบเทียบนะครับผม เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้านะครับ ก็จะเป็นชุดสรุป ขอบคุณที่แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ